สวัสดีค่ะเด็กๆ เราเจอกันในเช้าวันจันทร์นะคะ วันนี้คุณ Kru Fon มีหมวดคำศัพท์เกี่ยวกับเครื่องแต่งกายมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กัน เอ๊ะเครื่องแต่งกายคืออะไรนะ เด็กๆรู้หรือเปล่าคะบางคนก็อาจจะรู้แล้ว บางคนก็อาจจะยังไม่รู้นะคะ เดี๋ยวคุณ Kru Fon จะให้ไปดูคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเครื่องแต่งกาย แล้วเราค่อยมาตอบคำถามในท้ายคลิปนะคะให้เด็กๆไปดูคลิปวิดีโอได้เลย
คำพื้นฐานระดับชั้นอนุบาลหมวดเครื่องแต่งกาย กางเกง
Shorts.
เสื้อ
Shirt.
เสื้อผ้า
Clothes.
ผ้า
Cloth.
หมวก
Hat.
หมอน
Pillow.
เสื้อกันหนาว
Coat.
ผ้าห่ม
Blanket.
มุ้ง
Net.
เตียง
Bed.
ที่นอน
Mattress.
หลังจากที่เด็กๆดูคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเครื่องแต่งกายไปแล้ว เด็กๆได้อะไรบ้างคะ ได้เรียนรู้คำศัพท์ โอเค เก่งมากค่ะ ทีนี้คุณ Kru Fon นะคะ จะให้เด็กๆนะคะ ดูภาพสองภาพนี้ที่คุณ Kru Fon เตรียมมาให้ ตอบคุณ Kru Fon ได้ไหมเอ่ยว่าคือภาพอะไร แต่ยังไม่ต้องตอบตอนนี้นะคะ ให้เด็กๆเขียนคำศัพท์ว่าสองภาพนี้คือคำศัพท์อะไร แล้วก็ส่งกลับมาให้คุณ Kru Fon ตรวจให้นะคะ เพราะคุณ Kru Fon เชื่อว่าเด็กๆนะคะ ลูกๆของคุณ Kru Fon ทุกคนเก่งแล้วก็น่ารักอยู่แล้วนะคะ ก็สำหรับวันนี้คุณ Kru Fon ต้องไปแล้ว เราเจอกันอีกครั้งในวันพุธหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ